มาค่ะ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้ข้าวมันไก่ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เราสิใส่ เราสิใส่อันนี้แทน มันเป็นน้ำจิ้มคีโตอะ ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่มีน้ำตาล แต่ว่าเราเทไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งค่ะ หมกแตงคือเก่าค่ะ อืม เจ็บอัน เจ็บอัน เหงือกอะ อันนี้เป็นน้ำซุป มาตามมากินข้าวนำกัน ซดน้ำซุป อืม น้ำซุปบ่ได้ใส่อิหยังเลย อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่ หนังไก่ เอ้ย เนื้อไก่ เราเอามาต้ม ต้ม มาต้ม บ่ได้ใส่หยังแล้วก็มากินกับอันนี้ มาจ้ะมากินข้าว อืม แซ่บ อืม ทุกคน มันเจ็บฟัน เบิ่งหนังนำ อุ๊ย ซอยตอนใหญ่โพด คิดว่าสิพอดีคำ ข้าวมันไก่เราก็ทำกินเองได้ ขอแค่มีน้ำจิ้ม นี่จ้ะ <laughs> อืม อร่อยนะแซ่บ ข้าวก็ใช้เป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มันสิขวม น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปที่แบบ ข้าวต้มไก่นั่นแหละจ้ะ ก็ไม่ได้ใส่อะไร อืม แซ่บ โอ้เจ็บ เอ้ย ผมเข้าใจ อาหารกลิ่นมันติดอยู่ อันนี้ จบนะคะ เป็นน้ำจิ้ม โอ้ยอัน ข้าวสาผมใหม่แหละมัน มันปกหนา แซ่บคือเก่า เฮ็ดเองกินง่ายๆคำใหญ่ๆค่ะ แซ่บ นี่ก็หมักแตง น้ำใส่ตรงไหนหนึ่ง อืมค่ะ ไปแล้วจ้ะ พบกันคลิปหน้านะคะ